ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่าฝนมันจะตก วันนี้เราก็จะมาทำสกุชชี่กันค่ะ มีคนขอมาเยอะนะคะว่าอยากให้ปาล์มทำสกุชชี่จากฟองน้ำวันนี้เราก็จะมาทำสกุชชี่จากฟองน้ำกันค่ะ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกันเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือฟองน้ำค่ะ แล้วก็มีกาวนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นกาวที่เราจะมาใช้ แล้วก็มีสีนะคะ ขั้นตอนแรกในการทำ โอเค ก่อนที่เราจะไปทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปาล์มด้วยนะคะ แล้วก็เราไปทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาอันนี้ออกนะ ใช้เป็นคัตเตอร์นะคะ ในการเอาออก ถ้า ใครแบบไม่ชำนาญให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้คัตเตอร์เนาะ ก็เฉือนตรงนี้ออกไปนะคะ นี่นะ เฉือนเบาๆ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ออกก่อนแล้วมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เอาออกแล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้นะคะที่เราเอาออกไปก็จะหนามาก แล้วก็อันนี้คือที่ยังอยู่นะคะ อันนี้เราก็จะเอาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาผสมกาวกับสีนะคะ ในการทาตัวฟองน้ำอันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปผสมกาวกันเลย ภาชนะมานะคะกับที่คนเนาะ เดี๋ยวเราเบาแสงแป๊บ แสงมันเยอะไป แล้วก็เทกาวใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะบีบกาวลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราบีบกาวก่อนนะคะ เอาเท่าที่เราอยากได้เลยนะ นี่นะกาว ปึ๊บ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  โอเค เราก็จะใส่กาวไปประมาณเท่านี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มใส่ให้ แล้วก็ใส่สีตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้เราจะ ใส่เป็นสีมูนๆนะคะ เป็นภาษาอีสานนะที่เราพูดเมื่อกี้ ก็คือสีอ่อนๆนะคะ เราจะใส่เป็นสีแป๊บหนึ่งนะคะ สีนี้นะคะ เป็นออกสีเหลืองๆเนาะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราใส่ลงไปนะคะ ก็คน อันนี้แค่เป็นรองพื้นนะคะ ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องใส่สีก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอามาระบายกับตัวนี้เลยนะคะ ฟองน้ำ โอเค เดี๋ยวเราทานะคะ ค่อนข้างที่จะเปลืองกาวนะคะสำหรับการใช้ฟองน้ำในการทำสกุชชี่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อคนดูที่ขอมาเราก็จะทำให้นะคะ เราต้องลงกาวหลายชั้นมากๆเลย อันนี้คือชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปก่อน ลงไปทั่วๆเลยนะคะ ทั้งอันเลยนะคะ เราจะทาอย่างนี้ จนทั่วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ เราไปทาก่อนแล้วกัน นี่นะคะ เราก็จะทาอย่างนี้ทั่วอันเลยนะตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทาก่อนนะคะ ทุกคนเราทากาวไปแล้วนะคะ เราทารอบๆเลยยกเว้นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมันวางไม่ได้ อันนี้ก็คือรอบแรกนะคะ จากนั้นก็รอน้องแห้งนะคะ สัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอให้น้องแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำต่อกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เป็นเวลาเที่ยงแต่เริ่มมืด อันนี้เราทาไปรอบนึงแล้วนะคะ โอเค เรามาทารอบ2กันเลยดีกว่า นี่เราก็ทาลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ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  เราจะทาทัก 3-4 รอบนะคะ เพื่อให้มันเหนียวแล้วก็เยอะแบบไม่มีรูอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นรูอย่างเงี้ยนะคะ เราจะทากาวเยอะๆให้มันรูมันแบบเล็กลงนะคะ มันก็คือรูฟองอากาศนะคะ ถ้ามันเล็กก็คือมันก็จะสโลว์ขึ้นโอเค เดี๋ยวเราทาไปก่อนนะคะทุกคน ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงกัน เราต้องใส่กาวไปเยอะๆมากเลยนะอันเนี้ย คือกาวจะหมดแล้วอะ <laughs> เรายังไม่ต้องทำ ยังไม่ต้องใส่สีนะคะ เราจะทำตอนใกล้จะเสร็จสีนะ ปวดแขนเลยฉัน นี่นะคะ เราก็ทาลงไปเลย ทาลงไปเยอะๆ ยิ่งดีนะคะ นี่เราก็ทาไป3ชั้นแล้วนะคะ เราก็จะรอนะ อันนี้ก็คือทาไปแบบเละมากนะคะ เราจะรอสักให้มันแห้งก่อน แล้วเราก็จะมาทาชั้นที่4นะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราทาไปแล้วนะคะ ประมาณ4ชั้นได้นะ แล้วเราก็ลองสีด้วย วิธีการทาสีนะคะ ก็คือนำกาวนะคะ ผสมกับสี เราใช้เป็นสีน้ำนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ระบายลงไป เดี๋ยวเราจะลองผสมนะคะ อันนี้คือเราผสมเป็นสีส้มนะคะ ต่อไปจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นำสีเขียวนะคะ มาผสมกับกาว แป๊บหนึ่งนะ เราจะใส่เป็นในภาชนะของกาวเลยนะคะ กาวมันใกล้หมดแล้วก็เลยใช้ให้มันหมดไปเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือข้ามวันเลยนะ เมื่อวานนี้มันมืดแล้วเราถ่ายไม่ได้นะคะ เราก็เลยมาถ่ายวันนี้ตอนเช้า อึ๊บอึ๊บ สีเขียวนี่นะคะ เราจะให้มันเขียวกว่านี้นิดนึง เราก็ต้องผสมไปเรื่อยๆ ถ้าใครแบบเห็นว่ามันยุ่งยากก็ทาแค่กาวก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำสีก็ได้เนอะ ตอนนี้เราก็กำลังผสมสีกับกาวนะคะ นี่เราจะเอาเขียวประมาณนี้ ก็ทาลงไปเลยนะคะ เหมือนสีเขียวเดียวกับฟองน้ำเลยแฮะ อันนี้แค่ลงไปรอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราต้องลงหลายรอบให้สีมันติดเนาะ ใส่สีเขียวเข้มไปด้วย เพราะว่าสีเขียวนี้มันเหมือนสีเขียวฟองน้ำเกินไป <laughs> ฮึบฮึบฮึบ นี่แล้วก็ทาลงไปเลย ตอนนี้มันก็จะเปื้อนๆนิดหน่อยนะคะ ใกล้เสร็จแล้วแหละ อีกนิดเดียว สีเขียวต่อไปก็เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีม่วง เดี๋ยวเรามาทาสีน้ำเงินกันก่อน ผสมสีน้ำเงินกับกาวลงไปเลยนะคะ นี่นะ สีน้ำเงินนี้เลย ครับ ถ้าใครชอบเข้มๆก็ทาหลายๆชั้นนะคะ ถ้าใครแบบพอแล้วไม่เอาแล้วอยากเอาสีพาสเทลแบบอ่อนๆก็แค่นี้ได้นะคะ แต่สำหรับเราเราจะทำเข้มๆ ทาไปก่อนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะทาเป็นสีม่วงนะคะ เราต้องเช็ดแปรงก่อน แปรงเปื้อนมาก แต่ล้างไม่ออกนะมันเป็นกาว นี่ แล้วก็เอากาวปึ๊บ แล้วก็ไปจุ่มสีม่วงปึ๊บ วันนี้เราไม่ได้ดัดเสียงเลยนะ อันนี้คือเสียงจริง โอเคเนาะ คงไม่มีดราม่าเนาะคลิปนี้ ก็ทาไปเลยนะคะ สีม่วง ฮึบฮึบ ใครอยากได้ลายไหนก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับเราอยากได้เป็นเรนโบว์นะคะ อึบอึบอึบ ถ้าทำสกุชชี่ด้วยแบบฟองน้ำมันไม่ค่อย มันก็ยากอยู่นะคะทุกคน ทาไป จากนั้นก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ นี่เราก็ คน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 กาวยังเหลืออีกเยอะนะคะ เราสามารถทาได้อีกหลายชั้นเลย ต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาทาเป็นสี เราจะทาไปหลายๆชั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นสีส้ม สีส้มเยอะไปละ ไม่เอา ไม่เอา เอาเป็นสีแดงนะคะ แต่เราจะผสมให้มันเป็นสีแดงก่อน จนกว่าเราจะพอใจเลยนะคะ เราจะทากี่ชั้นก็ได้นะคะ อันนี้ แต่เราจะทาไปเรื่อยๆนะคะ จนน้องแบบเป็นสีที่เราต้องการ ข้างๆก็อย่าลืมทานะคะ เราทาไปเลย อันนี้สีส้ม มันจะ ปนหน่อยนิดทุกคนเดี๋ยวเขาขออนุญาตไปเก็บรายละเอียดน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนระบายเสร็จนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็รอน้องแห้ง เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูว่าพอแห้งแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าน้องจะสโลว์ไหมนะ แต่ว่า เราก็ตั้งใจทำที่สุดแล้วนะคะ ถ้าใครมีสูตรก็สามารถบอกเราได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เอาไปตากแดดนะคะ เดี๋ยวขอทาตรงนี้นิดนึงมันยังไม่เข้มเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาไปตากแดดแป๊บ นี่เราก็ไปตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บโต๊ะแล้วก็รอน้องแห้ง เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะคะ ว่าพอแห้งแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะ เราตากไว้ตั้ง3วัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู นี่นะคะ อันนี้คืออันที่เราทำนะ อันนี้คือที่เราทำเล่นนะคะ ก็คือเอาสีทามั่วๆ นี่แข็งมาก แล้วก็แบบกลัวว่าอันนี้จะแข็งด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ อันนี้น้องแห้งแล้วนะคะ ทุกคน น้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ดูนะ ก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบ เนื้อก็คือสโลว์อยู่ เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องดูกันเลยดีกว่า ไปกัน โอเคทุกคน นี่นะคะคือสกุชชี่ของเรา ก็คือสีสวยมาก อันนี้นะคะ อันนี้คือครั้งแรกเลยที่ทำแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลยดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาหูฟังมาใกล้ๆให้ทุกคนได้ยินด้วยเนาะ เราไม่รู้ว่ามันจะได้ยินไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย นี่น้องมีความสโลว์ลงไปข้างล่างนะคะ ถามว่ามันจะสโลว์แบบสกุชชี่เลยไหม มันก็คงไม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นฟองน้ำนะ แต่ว่ามันจะมีแบบนี่เนี่ย ถ้าใครอยากลองทำเองก็ลองได้นะคะ มันไม่ได้แบบเล่นแล้วแบบฟินเวอร์ แต่มันก็คือ เป็นฝีมือของเรา เป็นสิ่งที่เราทำเองนะคะ ทุกคนมันสโลว์อยู่นะ มันไม่ได้ลงไปเยอะ แต่ว่ามันก็แบบ เนี่ยถ้าคนเล่นเป็นจะดูออกนะคะว่า มันก็มีความสโลว์นิดนึง นี่นะคะน้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเล่นเสร็จนะคะ เราก็เก็บในแพ็กเกจอันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกสอนทำแพ็กเกจนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊บ ก็ปิดฝา งึบนี่นะคะ ก็จะเสร็จนี่ก็คือแพ็กเกจของน้อง คลิปนี้ก็ใช้เวลาไป 3 วันนะคะ กว่าจะเสร็จ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ สำหรับใครที่พิมพ์คำหยาบคายในคอมเมนต์นะคะ มันจะลบอัตโนมัติเนาะ แล้วก็กรุณาพิมพ์ดีๆด้วยนะคะ เพราะว่า มีเด็กดูเยอะนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย